ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป Zepeto นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนหาเหรียญฟรีนะคะ ที่พี่เข้ามาทำคลิปช้าก็เพราะว่าพี่อินกับอนิเมะอีกแล้ว ก็ไม่ใช่อนิเมะเรื่องเดิมแต่ว่าเรื่องเดิมก็อยู่ในหัวพี่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือมันจะมี quest ประจำวันมาให้นะคะกับเหรียญฟรี พี่ก็จะมาดู quest ประจำวันก่อนนะคะว่า quest ประจำวันเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างก็ตามนี้นะคะ ได้น้อยมีซะเหลือเกิน แล้วก็อันนี้ค่ะ เนี่ยได้รับ500 บาทเนี่ยต้องดูวิดีโอแล้วก็ต้องใช้ความอดทนเป็นสูงมากนะคะ แล้วก็ไอ้พวกที่ได้ตังค์เนี่ยมันจะมีประมาณนี้ ได้อีกนะทุกคนมันมีอีกนะ อันนี้นะทุกคนแบบว่าดูโฆษณาเนี่ยมันก็จะมี มันมีดูโฆษณาค่อนข้างน้อยนะคะ โอเคทุกคนพี่วงผิดอันนะแล้วก็ตรงนี้ เป็นปฏิทินนะคะ ซึ่งปฏิทินเนี่ยเราก็ได้ตังค์เหมือนกันนะนี่เดี๋ยวให้ดูเลย นี่อยากได้ 1,000 มากเลยอะ ทุกคนนะคะถ้าทุกคนนะคะถ้า ทุกคนนะชอบ ได้ตังค์ไวๆเนี่ยถ้าได้ตังค์ไวๆนะคะก็จะต้อง พี่แนะนำ map ที่ได้ตังค์เยอะที่สุดใน map แล้วนะคะก็คือถ้าเล่นแรกๆเนี่ยคะถ้าทำภารกิจ map นี้นะคะ map แรกเลยนะคะก็คือภารกิจแรกเนี่ยมันก็จะได้ตังค์ได้ 2,000 เหรียญนะเพื่อเมื่อพี่ทำไปแล้วนะคะก็ตอนนี้พี่ได้ทำการใช้เพชรไปสิ้นเปลืองมาก แล้วก็พี่จะสร้างห้องเนี่ยเดี๋ยวพี่สร้างเองนะคะทุกคน แต่พี่ก็นึกอยู่นะว่าจะสร้างห้องหรือไม่เดี๋ยว พี่ว่ากันนะคะพี่ก็สร้างห้อง พี่เอาเพื่อนคนน้อยๆนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยว พี่ไม่ได้อะไรมากนะคะ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะก็มาสอนทุกคนนะคะหาเหรียญฟรีแบบน้อยๆเลยนะคะแล้วก็เป็น map ที่ได้เหรียญฟรีอีก map หนึ่งนะคะ อ๋อมีอีก map หนึ่งด้วยทุกคนพี่ลืม แบบไหนวะ พี่อาจจะใช้คำหยาบนะทุกคน แบบนี้ค่ะ ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งเพชรคุ้มมากนะคะแต่ว่าการทำ quest เนี่ยมันจะซับซ้อนนิดหน่อยนะคะก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้เลยค่ะพูดเยอะเดี๋ยวก็โดนด่าอีกบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะ